สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าวโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
พี่ยีนครับสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงนี้ก็ได้ส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่ในประเทศไทยมากเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพิราบคาบข่าววันนี้จึงจะพาทุกท่านนะคะไปชมเรื่องราวเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ทางทหารที่เรานำมาบรรเทาสาธารณภัยค่ะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ขนาดใหญ่นะคะเรือท้องแบนค่ะรวมทั้งอากาศยานค่ะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไปชมกันค่ะ
กองทัพบกมีความห่วงใยต่อสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ของประเทศ ได้ติดตามประเมินสถานการณ์อุทกภัย รวมถึงการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย โดยเฉพาะการระดมทรัพยากรและยุทโธปกรณ์ของกองทัพบก เพื่อใช้ในการบรรเทาสาธารณภัย และช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มศักยภาพ และทันท่วงที ได้เตรียมแผนรับมืออุทกภัยอย่างรัดกุมไว้ล่วงหน้า โดยเฉพาะในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก ให้ทันต่อสถานการณ์ เพื่อให้การดูแลประชาชนเป็นไปอย่างทั่วถึง
กองทัพบกได้ดูแลช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลัง พร้อมกำชับให้กำลังพลที่ปฏิบัติงาน ต้องตระหนักถึงความปลอดภัยทั้งของตนเอง และผู้ประสบภัยเป็นสำคัญ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง อาทิ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ และคนชรา ควบคู่ไปกับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ทั้งย้ำให้หน่วยจัดลำดับพื้นที่ในการช่วยเหลือ จัดสรรกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำท่วมสำหรับในส่วนพื้นที่ที่สถานการณ์คลี่คลายแล้ว ให้เร่งทำการฟื้นฟู ให้กลับสู่สภาพเดิมโดยเร็วที่สุดครับ
กองทัพบกโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก ระดมยุทโธปกรณ์ทางทหารทั้งหมดที่มีอยู่มาปรับใช้ในการช่วยเหลืออุทกภัย โดยเฉพาะเครื่องมือช่างและยานพาหนะสายขนส่งมาเพิ่มเติมให้กับหน่วยในพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมได้ใช้งาน อาทิสะพานเครื่องหนุนลอยแบบพับได้ จากกรมการทหารช่าง เพื่อจะตั้งเป็นแพลอยน้ำขนาดใหญ่สำหรับรวบรวมสิ่งของบรรเทาทุกข์ใช้ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่น้ำท่วมสูงเป็นบริเวณกว้าง
กองทัพบกได้นำรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่สามารถวิ่งลุยน้ำได้ทั้งเรือยนต์ขนาดต่างๆและเรืออลูมิเนียมพร้อมเครื่องยนต์ติดท้ายสำหรับขนย้ายผู้ประสบภัยและสิ่งของให้มีความรวดเร็วยิ่งขึ้นการนำตาข่ายกู้ภัย Rescue Platform มาใช้ในการขนส่งถุงยังชีพและสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นและการปรับใช้เรือเร็วเพื่อการขนส่งผู้ป่วยฉุกเฉินรวมทั้งนำอากาศยานของกองทัพบกขนส่งสิ่งอุปกรณ์ในพื้นที่ที่เข้าถึงยากซึ่งกองทัพบกได้นำยุทโธปกรณ์ที่มีประจำการทุกชนิดมาใช้ในการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ภัยพิบัติทั้งหมดนี้ตามเจตนารมณ์การใช้ยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าเพื่อประชาชนครับ
พี่ยีนครับและนั่นก็คือยุทโธปกรณ์ทางทหารนะครับที่ได้นำมาใช้ช่วยเหลือประชาชนบรรเทาสาธารณภัยในยามน้ำท่วมซึ่งสามารถช่วยเหลือประชาชนได้ทุกเมื่อครับ
ค่ะ ค่ะพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสวันนี้หมดเวลาของพิราบคาบข่าวแล้วยีนและก็น้องอาร์ตนะคะต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ